อื้อหือ นี่ค่ะ รวมพลคนรักผักนะคะ ถั่วงอก อื้อหือ จิ้มกะปิเลย <coughs> พริกเนี่ย เป็นบักพริกน้อยบ้านเรานะคะ ไม่ใช่บักพริกหยวกทั่วไปนะคะ บักพริกหยวกทั่วไปจะไม่เผ็ด แต่พริกนี้ ความเผ็ดไม่ให้พูดถึง <laughs> โอเคนะคะ คราวนี้อยู่แล้วนะคะ เมื่อตะกี้คลิป ไม่ตะกี้ คลิปผิดทางนะคะ ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีชาแนลนะคะ วันนี้ตีจะพาทุกคนมากินนี่นะคะ ต้มก๋วยจั๊บนะคะ ต้มก๋วยจั๊บร้อนๆนะคะ เนี่ย ร้อนๆเลยนะคะ เส้นเหนียวนุ่มมาก ทั้งเหนียวทั้งนุ่ม ทั้งก็เส้นใหญ่นะคะ เส้นใหญ่มีก้อนเลือดแล้วก็หลายๆอย่างนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะเข้าตาตี <laughs> นะคะ ทุกคน ทั้งใหญ่นะคะ เส้นใหญ่ด้วยนะคะ มาค่ะ พี่ๆทุกท่านนะคะ มากินด้วยกันนะคะ วันนี้มีนะคะ พริกเผา พริกเผาจิ้มกะปินะคะ หนึ่ง สอง สามไม้นะคะ นะคะ สามไม้ ไม้นี้ก็รูดลงนี่เลยนะคะ พริกเผานะคะ นะคะ ไม้นี้ก็รูดลงเลยนะคะ กินแบบจวดๆนะคะ กินแบบจวดๆเลยนะคะ ทุกคน มาค่ะ พี่ๆทุกท่านนะคะ มากินด้วยกันนะคะ วันนี้มีผัก นี่ค่ะ สะระแหน่ ไม่มีสะระแหน่นะคะ พูดผิด อันนี้ก็เป็นตั้งไสนะคะ หอม ซีป้อม หัวหอมบัวนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ของโปรดนะคะ ถั่วงอกนะคะ ทุกคน แล้วก็ผักบัวละพา มะเขือเทศ บักถั่วฝักยาวลืมบักถั่วฝักยาวนะคะ ทุกคน แล้วก็กะปินะคะ วันนี้พริกเผาจิ้มกะปินะคะ ทุกคนพิเศษ พิเศษตรงพริกเผาจิ้มกะปินะคะ <laughs> มาค่ะพี่ๆทุกคนมากินด้วยกันนะคะ มาค่ะทุกคนกินด้วยกันเลยนะคะ วันนี้ใช้พัดลมเป่านะคะ ไม่ใช้พัดลมเป่านี่อยู่ไม่ได้นะคะ ร้อนมากนะคะ มาค่ะทุกคนนะคะ มากินด้วยกันเลยนะคะนะคะ อื้อหือ นี่ค่ะ รวมพลคนรักผักนะคะ ถั่วงอก ของแซ่บ บูรพา พริกสด ไม่ใช่พริกสดพริกจี่นะคะ จิ้มเข้าไป อื้อหือ สุดยอด ลืมมะนาว I love you นะคะ มาค่ะทุกคนกินด้วยกัน อื้อหือ อร่อยมาก อร่อยมาก ถั่วฝักยาว จิ้มกะปิ ถั่วงอก ของโปรดจะใส่อีกเยอะๆจานใหญ่ๆ ประเทศ สุดยอดค่ะ ค่ะ จิ้มกะปิเลย <coughs> พริกเนี้ย เป็นบักพริกน้อยบ้านเรานะคะ ไม่ใช่บักพริกหยวกทั่วไปนะคะ บักพริกหยวกทั่วไปจะไม่เผ็ดแต่พริกนี้ ความเผ็ดไม่ให้พูดถึง หม่ำไปเลย สุดยอดสุดยอด ผม ต้องใส่ มันก็เป็น ถั่ว หอมบัว มันจะของที่จีชอบนะ วันนี้ผักเต็มถาดเลยนะคะ เน้นผักเน้นเส้นนะคะ วันนี้ไม่เน้นตอดนะคะ อันนี้จะเป็นก้อนเลือด กินง่ายๆนะคะ เป็นมะเขือ ประเทศ คีบไม่ตะเขียบผิดทาง <laughs> โอเคนะคะคราวนี้ อยู่แล้วนะคะ เมื่อตะกี้คีบไม่ตะ คีบผิดทางนะคะ หิวจัดนะคะเลยคีบผิดทางนะคะ วันนี้เผาไหลไหมจะกินหมดไหมเนี่ย มันจะเป็นตั้งสายค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งร้อน แซ่บของแซ่บ นี่ค่ะ ผัก วันนี้ไม่ใช่ผักยกสวนนะคะ ผักยกตลาด <laughs> เอาผักมาทั้งตลาดนะคะ มะเขือเทศ เริ่มเผ็ดแล้วนะคะทุกคน เริ่มเผ็ดแล้วก็เริ่มอิ่มด้วย <laughs> อันนี้แซ่บจริงๆนะคะ แก้เผ็ดนะคะ <laughs> แก้เผ็ดก่อนค่ะ นะคะ ทุกคนกินต่อนะคะ เดี๋ยวขอหุงน้ำก่อนนะคะ อร่อยมาก นี่จะเป็นก้อนเลือด ถั่วฝักยาว เผ็ดแล้วค่ะ เริ่มเผ็ดแล้ว เพราะอันนี้มันเป็นบักพริกน้อยอ่ะ มันไม่ใช่บักพริกหยวกทั่วไป ถ้าพริกหยวกไม่เผ็ดนะ วันนี้กินก๋วยจั๊บเบิดถ้วยแน่นอน ถ้วยบักใหญ่นะคะ แก้เผ็ด <laughs> แก้เผ็ดกันค่ะ ขี้มูกก็ไหลนะคะ <laughs> เผ็ดแล้วล่ะ อะไรก็ตามมานะคะ <laughs> ถ้าเผ็ดแล้วอะไรก็ตามมานะคะทุกคน ถั่วฝักยาว อื้อหือ หอม จิ้มกะปิ เผ็ดจริงๆนะคะ ไม่ใช่เผ็ดปลอมนะเนี่ย <laughs> เป็นบักพริกบ้านเราบักพริก บักพริกเล็กอ่ะ ถ้าเป็นพริกหยวกพริกเขียวธรรมดาไม่เผ็ด นั่นน่ะ อันนี้อ่ะบักพริกน้อย บักพริก <laughs> พื้นบ้านเรานะเนี่ย ความเผ็ดไม่ให้พูดถึงเลยนะ เมื่อคืนนี้พี่กบอ้วนก็เอาใช้บักพริกนี้แหละ ตำน้ำจิ้มอะไรนะ ตำน้ำจิ้ม จิ้มอะไร จิ้มต้มหนังเมื่อคืนนี้ ก็บักพริกอันนี้แหละ พริกตีกินทั้งกินทั้งน้ำตาไหล <laughs> มันเผ็ด เผ็ดจริงๆ ขนาดตีเป็นคนชอบกินเผ็ดนะ ถ้าคนไม่ชอบกินเผ็ดกินไม่ได้เลย มันเป็นถั่วฝักยาวตรงนี้ ถ้ากินเผ็ดแล้วอะไรก็ตามมา <laughs> มันจะเป็นก้อนเลือด แมงไม้บินตำตา ถามว่ากินเบิดไหม บักพริกยังไม่หมด ครึ่งไม้ก็ไม่หมด <laughs> โลพานะ เอาไว้ตำน้ำพริกพรุ่งนี้ ตุ๊กแกก็ร้อง แกก็ร้องครับตุ๊กแก ในคลิปนี้ตีขอจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน ก่อนจะจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตีนะคะ